สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะดื้อดื้อจิ้นให้รู้ดูให้ฟินนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมา recap นะคะเพลงอ้อนไม่เก่งนะคะ ซึ่งการที่เราแบบว่าไม่ได้ react ก็คือว่าเราอะได้ดูไปแล้วนะคะทุกคนเราก็เลยไม่ทันได้ถ่าย react เราก็เลยมา recap แทนแล้วกันเนาะ ซีนที่เราชอบที่สุดในเพลงอ้อนไม่เก่งนะคะ ก็คือเป็นซีนที่เหมือนกับว่า เขาเอาอาหารมาให้นางเอก MV อะที่ใส่แบบใส่อันนี้ดูอยู่อะเขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาก็ป้อนอาหารผู้หญิงใช่ไหมล่ะอาหารเช้าแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็หันไปป้อนหยินก็แบบ ยังไงซีให้ดูแลคนนั้น แต่ก็แบบคนข้างๆก็สำคัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่าเสียงโทนนี้ของพี่วอแบบมันน่าฟังมาก แล้วก็มันนุ่มมันแบบ มันฟังสบายมันดีมากทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแรปของหยินก็คือแบบว่ามาตรฐานแบบว่า ดีมาก แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวพ่อมากที่แบบว่าทำเพื่อแบบหมูยอทุกคน แล้วก็มีการเต้นไปอีก ซึ่งแบบว่ามันน่ารักนุ่มนิ่มมาก <laughs> คือแบบแต่เราคิดอยู่นะว่าเราอยากจะแบบว่าเต้นตาม แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะสามารถไหม ถ้าสามารถก็อาจจะมีคลิป ที่เรา ลองเต้นมาให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ถ้า ไม่สามารถก็อาจจะพักก่อนนะทุกคน <laughs> ยังไงก็ลองติดตามนะคะว่าจะสามารถไหม แล้วก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ถ่ายทอดแบบถึงแฟนคลับมากๆเลย คือเหมือนเปรียบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคลับและแบบว่า เขาสองคนอ่ะอาจจะอ้อนไม่เก่งนะ แต่ว่าในใจเขาอ่ะก็รักพวกเรามากๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ออกแนวแบบว่าน่ารักอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ใส่ใจเสมอ ยังไงก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนกับแบบว่าขอบคุณแฟนคลับอะไรเงี้ย พวกเราหมูยอเองก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาสองคนแบบว่าพัฒนาตนเองแล้วก็ ทำให้แฟนคลับมีอะไรแบบว่า มีอะไรได้เซอร์ไพรส์ตลอดอะแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจในความสามารถของเขาที่แบบว่าอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆเสมอ แล้วก็รู้สึกว่าเราทุกคนก็ควรสนับสนุนเขาต่อไปเรื่อยๆ เพราะเรารู้สึกเชื่อมั่นมากว่าเขาจะไปได้ไกลกว่านี้อีก แบบไกลแบบไกลกว่านี้อีกเยอะอะแค่นี้เขาก็มาไกลมากแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าความสามารถของเขามันไปได้อีก ไปได้มากกว่านี้อีกทุกคน แล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะคอย support เสมอ แล้วก็จะรอจนกว่ากลรักจะ on นะคะ รู้สึกแบบสงสารมาร์คตั้งแต่ที่ดูแบบ ซีรีส์สั้นๆ จนเรารู้สึกว่าเขาจะมาเต็มแล้วอะ เราก็ยังรู้สึกแบบสงสารมาร์คอยู่ดี มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า คือเหมือนมาร์คก็รู้ว่าพี่วีก็มีพลอยถูกไหม แต่ว่าก็ยังเลือกที่จะรักเขาอะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับคนบอกว่ามันรู้สึกแล้วมันแบบห้ามไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เข้าใจแต่ว่า ความพี่วีอะเนาะก็แบบไม่ชัดเจน จะแบบ จะสั้นหรือจะเต็มเราก็ยังรู้สึกว่าเราอยู่ทีมมากับทุกคน แต่ว่า เราก็แอบเชียร์พี่วีว่าแบบ อยากให้ซีรีส์เต็มแบบ อย่าทำลายมาร์กมากอะอย่าทำลายมาร์กมากเลยคือแบบ ไม่งั้นเราก็จะอินแล้วเราก็จะแบบนอยกับพี่วีอ่ะ คือเราแบบเวลาเราดูแล้วถ้าเราอินอะไรมากๆเราคือเราอินมากอะทุกคน แต่ก็แสดงว่าเขาอะแสดงได้ดีแล้วก็เข้าถึงบทบาทมากมันเลยทำให้เราแบบว่าอินแล้วก็แบบเชื่อในตัวนั้นอะตัวละครนั้นว่าตัวละครนั้นแบบ ทำให้เราแบบรู้สึก ไปถึงจุดนั้นได้อะแสดงว่าเขาแบบแสดงได้ดีมากอะไรเงี้ย แล้วเราก็ จะบอกว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแหละทุกคนแต่ว่า เรามาคอยเป็นแบบกำลังใจให้เขาดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาจะต้องทำได้ดีมากๆแน่ๆแล้วก็อยากให้เขาสองคนแบบ มีผลงานด้วยกันไปอีกเรื่อยๆหรือ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาแบบว่า มีอะไรสักหนึ่งอย่างที่แบบว่า ได้ทำด้วยกันไปแบบตลอดอะไรเงี้ยตลอดชีวิตได้อะทุกคน <laughs> คือแบบ อย่าง WXY อย่างเงี้ยมันก็แบบว่า ก็ตลอดจริงๆเรารู้สึกว่าเขาจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานยังไงก็ฝากติดตามหยิ่นกับวอร์ด้วยนะคะแล้วเราก็จะคอย support อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า EP ล่าสุดหรือว่า EP แบบ ที่เราไม่ได้ทำ WXY ก็คือเราดูไปแล้วนะอันไหนที่เราดูไปแล้วเราก็จะไม่ได้ทำ reaction นะคะ ยังไงก็อยากให้ติดตามในรายการอื่นๆหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆของเราด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็น OPV เพลงของเกาหลีหรือว่าอะไรที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับ YINWAR หรือว่าวง RIIZE นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นช่วงที่เราแบบว่าได้แบบมีเวลาแบบพักมากขึ้นก็อาจจะมีการทำ vlog ของเราเองอะเนาะก็ยังไงก็ฝากทุกการติดตามของเราด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าสู้ๆแล้วก็ เติบโตไปด้วยกันอะเนาะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราแบบ ยังไงอะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็มีแรงใจจากการที่ได้เสพผลงานพวกเขาก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่เราได้มารู้จักพวกเขานะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาไปเรื่อยๆนะแล้วก็ รู้สึกว่า <laughs> อยากดูกลรักแล้วอะทุกคนโอเค ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เพลงนี้ก็คือแบบว่าน่ารักมากแล้วก็พี่วอนุ่มนิ่มมากแต่พ่อคือแบบหล่อมากอะทุกคนคือแบบการออกกำลังกายของพ่อคือแบบว่าส่งผลแบบ รอดูซีรีส์เลยว่าแบบ damage จะแรงแค่ไหนคือแบบพี่วีต้องแบบว่า มัดใจแบบมาร์กได้แบบว่าไปไหนไม่รอดอะทุกคน น่ารักมากจริงๆค่ะแล้วก็ เราสังเกตหลายรอบว่าหยินกับวอเนี่ยจะชอบได้แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรที่เป็นโทนสีฟ้าทุกคนสังเกตว่า คือแบบสงสัยสีนี้มันจะเป็นสีนำโชคของYINWARแน่ๆเลย เราคิดว่าใช่อะทุกคน <laughs> ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ก็แบบก็ขออภัยด้วยแต่เราคิดว่าใช่ <laughs> ยังไงก็ฝากช่องของเราเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
ฝากเพลงMV เพลงอ้อนไม่เก่งด้วยนะครับ
ตั้งใจกันทำทุกส่วนเลย ทุกส่วนจริงๆแบบว่าเป็นอาจจะแปลกใหม่อาจจะเต้นจะร้องใหม่สำหรับเขาเปล่าวะอาจจะไม่สำหรับผมก็ใหม่อยู่
ไม่ ไม่ครับไม่
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันเออ
ที่แค่ยิ้มมุมปากก็คงรักมัน
ก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
ท่อนนี้พอแล้ว
ไม่ร้องเหรอ
ตอนเธอมีใครรุมรอบกาย ต่อจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ เธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นานแค่นั้น